อืมอร่อยมาก สวัสดีครับ วันนี้ลุงโชมา ฟาร์มสตรอเบอรี่นะครับ ก็ กินสตรอเบอรี่บุฟเฟ่สามสิบนาทีสองพันห้าร้อยเยนนะครับ ฟาร์มนี้นะ อยู่ที่ อำเภอฮันโนจังหวัด ไซตามะนะครับ จังหวัดไซตามะก็ติดกันโตเกียวนะ ปกติ คนต่างชาติไป สวนสตรอเบอรี่ฟาร์มสตรอเบอรี่ แถว สนามบินใกล้ๆสนามบินหรือ ไกลมาก จากโตเกียวนะครับ ก็นั่งรถเมล์นั่งรถทัวร์รถทัวร์ ไปใช่ไหมครับ ก็ ฟาร์มใหญ่มาก แต่ว่าคนเยอะมากแล้วก็ คนเยอะมากก็สตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่ มีน้อยแล้วไม่หมดแล้ว เพราะว่ามีของกินเยอะๆๆๆๆแต่ว่าฟาร์มนี้นะฟาร์มแบบนี้ คนต่างชาติ ไม่เยอะ คนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นมาแต่ว่า คนต่างชาติ มาน้อย เพราะว่า รถทัวร์ไม่มา ดูดิดูดิ ยัง มีลูกสตรอเบอรี่เยอะมาก ลูกสีแดงสีแดงเยอะมาก มีคนไม่เยอะ กินได้เยอะๆโอ้ มีความสุขมาก จริงๆนะลุงโช ไม่อยากแนะนำให้ ฟาร์มนี้นะครับเพราะว่า ลุงโชอยากกินสตรอเบอรี่เยอะๆไปบ่อยนะ แล้วก็ฟาร์มนี้นะ สวนสตรอเบอรี่นี้ มีสตรอเบอรี่หลายแบบมีเยอะๆ ตอนนี้มีอากิฮิเมะเบนิฮอปเปคาโอริโนะยาโยอิฮิเมะโรมันเบอรี่ ห้าแบบนะ แล้วก็เก็บสตรอเบอรี่ ได้ จากเอ่อเดือนที่สิบสอง ถึงเดือนที่ห้าประมาณห้าเดือนนะ อ้าว ถ้าไปหน้าร้อนไม่มีสตรอเบอรี่แล้วเหรอ อ้าว ใช่ใช่ ไม่มีสตรอเบอรี่แล้วหมดแล้วเท ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเป็นห่วง หน้าร้อน มี องุ่นนะองุ่นชอบใช่ไหมครับองุ่น grape grape ภาษาอังกฤษ grape องุ่นโอ้ อร่อยมาก ก็อนาคตหน้าร้อนนะครับ จะมาอีก ก็เก็บ องุ่นนะครับ แนะนำ เก็บ องุ่น ก็ ท่องติดตาม ช่อง Uncle Sho นะครับก็ รอ หน้าร้อนนะครับ ไปอำเภอฮันโนจังหวัดไซตามะยังไงว่า ถ้าไปจากโตเกียวนะ นั่งรถไฟฟ้าก็ได้ ขับรถไปก็ได้ ถ้าเช่ารถ ประมาณห้าสิบกิโลจาก โตเกียวในเมืองโตเกียวนะแถวชินจูกุอิเกบุคุโระประมาณห้าสิบโล แล้วก็ ถ้านั่งรถไฟฟ้า ใช้ เส้นเซบุนะเส้นเซบุ นั่งรถไฟฟ้าเส้นเซบุจากอิเกบุคุโระ สถานีอิเกบุคุโระมี เส้น เซบุนะ ก็ไปฮันโนก็ได้ที่ฮันโนมีร้านอาหารเส้นอุด้งเยอะด้วยนะ อุด้งที่ฮันโนอร่อยมาก ไม่เหมือนเส้นอุด้งในโตเกียวนะครับ น่าลองกินดูนะครับต้องลองกินดูนะครับ ลุงโช จะแนะนำ ข้อมูลพิเศษต่อไปนะครับก็ติดตามช่อง Uncle Sho นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ